ดูอย่างอื่น อย่าดูเรื่องเดิมๆ
Am I?
I am a boy. I am seven year old. My hair is like this. Black. My face look like this. And they like this. This is me เจ็ดครับ
This is me. Come on, let's go.
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ยังไม่ทำอะไรแล้วครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ
ผมขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวผมจะทำเรื่องสองสีให้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เนี่ยผมทำเลยครับ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
What is my pet?
My pet is a dog. My dog cat. My dog my my dog can sing ครับ I feed my dinosaur popcorn. My dog shit and balloon. My dog bring me a balloon. I love my dog.
I love my dinosaur. Come on, let's go.
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแกทำถังน้ำแข็งแตกและฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีกจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แก ทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
จ้า
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
Where do I sleep?
I have a big cup bed. My blanket has stars on it. I like to sleep on my bed. I put a book cup under my pillow. ดูตามไปนะ I go to bed at nine o'clock.
At eight o'clock.
Nine.
รถเมล์ที่ของใคร
โอ้ยนี่มันของยาริส
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยเหรอครับเนี่ย
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ยขโมยเหรอ
ปล่อยเอาไปเลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของไดโนเสาร์ไม่ใช่นี่มันของไดโนเสาร์
ลองนะครับลองนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งไดโนเสาร์ไม่ครับ
คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้ไง
เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะนี่นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะ
นี่ครับนี่ครับ
ยาริสค่ะคุณได้ยังไง
ของคุณได้ยังไงเนี่ยอะไรนี่มันของ
คุณนี่มันยาริสคุณจะเอายาริสใส่อะไรมา
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่
วีออนได้ยังไง ฉัน
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
รถของคุณนะ ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ก็มันเป็นของฉันของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร
ก็เป็นของเอ็กเพนเดอร์ไง
ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่าเป็นของมิตซูบิชิไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไงคุณรปภรู้ไหมคะว่าของที่ฉันอะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมาออกมานี่ของหายก็เลย
ว่าแล้ว
เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
เลยได้ได้ได้ความเป็น
ครับ
คุณอย่ามาพูดมั่วดิช่วยแจ้ง
เจ๊อย่าพูด
ผม
ช่วยแจ้ง
ตำรวจ
ก็เห็น
ฮอนด้าซี
ให้ด้วยค่ะ
ผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณ
วิคค่ะ
ไหนล่ะหลักฐานไม่ต้องพูด
ไนล่าซีวิกเปอร์ ไม่รู้
ผมเป็นพยานให้ได้
อะไรเยอะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ
คุณ แจ้งฮอนด้าซิตี้เลยครับ
โทรเรียกตำรวจ
ได้ครับ
โทรเรียกฮอนด้า
เรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะเรียกเดี๋ยวนี้
ได้ครับจับช่วยช่วยจับไว้หน่อยนะครับผมผมโทร
จับจับ ผมโทรหาฮอนด้าก่อน
ไม่
ไม่ใช่ขโมยนี่มันของเซียวว
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ
ได้ยังไง
ี
ครับผม
ไปโรงพัก
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ ครับได้ครับ
ยังไม่เจอเหรอนี่
อีกนะนี่หัวหน้ารปภมาพอดีเลยแจ้ง
ฮอนด้าซีวิกมา
ครับผม
ตำรวจให้ด้วยของหายหรือเปล่าดีนะมีรปภ
แจ้งโตโยต้าให้ด้วย
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ
เดี๋ยวฮอนด้าจะมาแล้วนะครับช่วยหน่อยนะครับ
เงินอยู่ครบไหมครับ
โอ้โห
เอาเป็นเงินเหรอครับ
ขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงค่าแรงคนงานเดือนนี้เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
คุณรปภคุณก็ไปจัดการคุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจ
มาเลยคุณ
โอ
มาคุณจัดการ
มาเลย
้ยก็เท่านั้นจะมาเอาซีวิกจริงๆแบบนี้นะครับ คุณจะเอาซีวิก
Which is my toy?
My favorite toy is video game.
I tell my video game to the play with me. Sometimes I play with my video game. I share my doll with my brother.
Sister.
Brother. We play together.
We play together. Come on, let's go.
ครับ
ขี้โกง
มิโซ
อะไรอ่ะ
อะไรแกว่ามิซูก็แกไททันไง
แกว่าใครโกง ก็แกไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิ แอนมาดูนี่
ไหนดิ
นี่ไง
มาด้า
โห
โอ้นี่แกโกง
นี่ แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย
ซีเอสไฟแบบนี้ทำไม ทุกคนทุกคนมาดูแลมาดูแลมาดูหนึ่งขอใครเชิญหกสามหกสามให้มานะครับ
มาเร็ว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  ไอ้พ่อค้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปักปำนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกด้วย
ให้ลูกค้าหกสามหกสองนะครับพวกไหนก็ยังมาหกสามหกสองไง เออ
ปักปำเหรอดูนี่
หกสามหกสองเหรอดูนี่
อ้าว ไอ้พวกรังแกคนจน รังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยจะไปไหนจะ
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับพี่ขอหน่อยนะครับ
ปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะ
ผมจะไม่ทำ
นี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะ
นี่เลย
ไม่คิด
นี่เวลาที่
แล้วเวลาโดนจับได้ก็มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่
ฉันจะแจ้งนะโตโยต้าให้เราอีกคน เลย เออพี่ครับพี่ขอร้องนะครับผมจะเอาซีวิกให้ถึงที่สุดนะครับผมจะเอาซิตี้ให้ได้ที่สุด
พี่ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ นะผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะนะนะสงสารลูกน้องลูกกานะนะ
นี่
นี่
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
เหรอฮะเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องร้องซีวิกเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเองเรานะครับโน่น
เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเรียกร้องนะ ไปเรียกร้องกับตำรวจโน่น
ไปคุยกับเซ็นทรัลที่พระรามเก้าเลยไป
เออ ไป
ไป
ไปเลย
ไป
ไป
ไปผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมขอร้อง
ไป ไม่ต้องเราเข้าพาซาอะไรเลยนะครับพะเยาโอเคพอใจ
ไป